เกิดปัญหาได้
แล้วมันอันตรายแค่ไหนอะคะ
แต่อ้าวถ้าท้องมดลูกแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ก็ไปอยู่ข้างนอกนะเพราะโอกาสที่จะทำให้เกิดปวดท้องหรือเกิดเรียกว่าอันตรายรุนแรงเนี่ยเยอะค่ะ
อืม
อื ม
แต่แพทย์บอกว่าอันนี้จะพบไม่มากนักแต่มีโอกาสได้บ้างแต่ว่าไม่เด่นชัดมากแต่ปัญหาที่จะทำให้สภาวะสมดุลของฮอร์โมนต่างๆในร่างกายหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเสียไปเพราะถ้าเรารับประทานไปตกไข่เลื่อนไปเลื่อนมาตลอดเนี่ย
อืม
มันก็จะมีผลระยะยาวแล้วยาตัวนี้เป็นยาที่มีฮอร์โมนขนาดสูงนะคะ
อืม
อ
สูงกืว่ายาคุมกำเนิดทั่วไปอยู่
ม
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือทำให้สมดุลของฮอร์โมนซึ่งวัยรุ่นเนี่ย ควรจะต้องค่อยๆปรับตัวเองเข้าสู่สภาวะ ที่ดีเนี่ยก็จะเสียไปได้
อืม
อาจารย์ผมถามนิดนึงผมอยากรู้แต่ผมไม่รู้
ค่ะ
ยาที่เราพูดถึงเนี่ยยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเนี่ยนะครับมีเฉพาะของผู้หญิงเหรอครับแล้วของผู้ชายเขามีไหมฮะ
ค่ะ ของผู้ชายคืออะไรฮะของผู้ชายใช้ง่ายที่สุดเลยถุงยางอนามัย
ไม่ครับบางทีอาจจะเป็นพวกยาฆ่าเชื้ออสุจิ
ใช่ไหม ค่าสเปิร์ม
อ่า
เคยมีความพยายามที่จะศึกษาอยู่นะคะ
ครับ
อยู่เหมือนกันแต่ว่าขนาดถุงยางง่ายกว่าตั้งเยอะคือยังไม่ใช้เลย ใช่ไหม
<laughs> ครับ
และเป็นเรื่องที่แปลกว่าเมืองไทยประเทศไทยเนี่ย
เออ
อัตราการใช้ถุงยางอนามัยต่ำลงเรื่อย
อืม
อืม
ๆนะคะขณะที่ญี่ปุ่นนี่เขาถือว่ายาคุมกำเนิดนี่เป็นฮอร์โมนที่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพผู้หญิง เพราะฉะนั้นเขาจะ
อืม
conservative มากในการขึ้นทะเบียนยา เกี่ยวกับฮอร์โมนสักตัวหนึ่งเขา
อืม
อืม
จะใช้ถุงยางอนามัยกันเป็นปกติ
อื
นะคะเพราะ
อืม
ม
ง่ายที่สุดเลยคือรณรงค์ว่าใช้ถุงยางอนามัย
ครับ ไอ้ที่ยอดของเราต่ำลงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะสบายใจว่าคนไทยจะไม่อะไรนะเพียงว่า
นะ ใช่
<laughs> เพียงแต่ว่า
คือเปอร์เซ็นต์การใช้
เลิกเลิก ครับ
ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีเพศสัมพันธ์นะ
ใช่ครับอ่าฮะก็น่า
ค่ะ
เออ
เป็นห่วงมากขึ้นไงครับอ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
เราจะมาให้ความสำคัญกันในเรื่องของยาปฏิชีวนะที่ใช้ในเรื่องของการต่อต้านอีโคไลซึ่งตอนนี้ประชาชนชาวไทยตื่นตระหนกแล้วก็ไปซื้อยาปฏิชีวนะมาใช้กันเป็นจำนวนมากนะคะแน่นอนตอนนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดรนิยดาเกียรติยิ่งอังสุรีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ เหนื่อยไหมครับอาจารย์
รู้ฤทธิ์ของรถวันศุกร์
<laughs> วันศุกร์ <laughs> วันศุกร์ต้องล่วงหน้ามาสัก2-3 ชั่วโมงครับอาจารย์เดินทาง
เออใช่
นะครับ <laughs> ไม่กันแย่เลย
เมื่อสักครู่นี้เราพูดกันไปถึงเรื่องของยาคุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs> อืม
ค่ะ
ทีนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังสงสัยแล้วว่าเห็นว่าตอนนี้มีปัญหากันมากเลยเรื่องของเชื้ออีโคไล
อือหือ ครับ
ที่ตอนนี้เห็นว่าประชาชนเขาไปซื้อยาปฏิชีวนะมารับประทานกันเอง
ค่ะ
อืม
จริงหรือเท็จยังไงคะเรื่องนี้คะอาจารย์
เริ่มก่อนว่าเชื้ออีโคไลนี่เป็นเชื้อซึ่งมีอยู่แล้วประจำตัวคน
อือฮึ
ค่ะ
คือไม่ใช่เชื้อที่เรามีทั่วๆไปแล้วผลดีนะคือเป็นเชื้อซึ่งมีโอกาสทำให้ท้องเสียแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากก็คือเสียปกติไปมีอยู่แล้วเจอกัน
ค่ะ
ครับ
มานานแต่เชื้ออีโคไลที่คนกำลังตื่นตระหนกแล้วก็กำลังระบาดกันอยู่ที่ยุโรปเนี่ย
อือฮึ
เป็นเชื้ออีโคไลสายพันธุ์ใหม่
อืม
ที่เกิดความรุนแรง
ค่ะ
ถึงขั้นทำให้ เม็ดเลือดแตก
อืม
นะคะแล้วก็ถ่ายมากแล้วก็ในที่สุดไตวายเสีย
อืม
เสียชีวิต
ชีวิตนะคะเสียชีวิตในเยอรมันนี่ไป20เลยมั้งนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมัน
ค่ะ
อืม
เชื้ออีโคไลสายพันธุ์ อะไรนะ O104 หรืออะไรเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ O104 ใช่
O104
104 นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเชื้อซึ่งมันกลายมาจากเดิมที่มันมีอยู่ทั่วๆไป
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ปัญหาใหญ่ของอีโคไลที่เขาพบอีกอย่างนึงคือว่าตอนนี้ยังหายาปฏิชีวนะมาใช้ไม่ได้คือดื้อ ยาปฏิชีวนะไป8กลุ่ม
อืม
ดื้อเพราะว่าอะไรครับ
ดื้อเพราะว่ากลับมานิดนึงว่าเชื้อนอกจากอีโคไลแล้วเนี่ยอีโคไลนี่เป็นแบคทีเรียนะ
อะฮะ
นอกจากอีโคไลแล้วเนี่ย ก็จะมีเชื้อแบคทีเรียเยอะแยะไปหมดที่เป็นสาเหตุของโรคมากมาย
อือฮึ
โรคปอดโรค ท้องเสียโรคต่างๆเนี่ยติดเชื้อผิวหนังอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เมื่อมันมีเชื้อปกติร่างกายเราก็จะมีภูมิเม็ดเลือดขาวคอยจับกินเท่าที่จะทำไหว
ครับ
ถ้าทำไม่ไหวเราก็จะรับประทานยา
อือฮึ
ถ้าเป็นยาต่อต้านแบคทีเรียเราก็ชื่อยาต้าน
อืม
แบคทีเรีย
ค่ะ
หรือถ้าเป็นนั่นเราก็เรียกว่ายาปฏิชีวนะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เวลาเราให้ยาปฏิชีวนะไปเนี่ยหนึ่งเขาจะทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียหรือ ยับยั้งการสร้างโปรตีนหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่ทำให้เชื้อหนึ่งตายไปหรือเชื้อไม่เจริญเติบโต
อือฮึ ครับ
ทีนี้ถ้าเราฆ่ามันไม่หมด มันก็จะกลายพันธุ์ก็คือตัวที่แข็งแรงเราก็จะฆ่ามันไม่ได้
อือฮึ
มันก็จะเปลี่ยนรูปมีการแอบไปเติมนู่นเติมนี่ทำให้มัน
อืม แข็งแรงขึ้นอีก
ต่อต้านแข็งแรงขึ้นอีก
อืม
อืม
ต่อต้านไอ้ยาที่เราให้ไปเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นยาที่ให้ไปก็ไม่ได้ผล
อืม
ก็เลยเกิดเชื้อดื้อยาขึ้น
ค่ะ
อืม
นะคะทีนี้ไอ้เชื้อดื้อยาเนี่ยบางทีเขาดื้อตัวเดียวไม่พอพอดื้อเสร็จเขาก็แตกตัวเพิ่ม
อะฮะ
เพราะว่าเขาจะขยายพันธุ์เร็วใช่ไหมพอแตกเพิ่มเขาก็แอบเอาไอ้สายพันธุ์เชื้อดื้อยาเนี่ย
ครับ
ไปแพร่ให้กับเชื้อตัวอื่น
อ
ชนิดอื่นเพิ่มเข้าไปอี
อืม
ืมค่ะ
กเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าอีโคไลเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าไปรับ เชื้อดื้อยามาจากตัวอื่น
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะเอาไปส่งให้กับตัวอื่นด้วยอีกเหมือนกันนั่นคือสิ่งที่เรากลัว
อืม
อืม
ว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนที่เกิดมาแล้วก็คือถ้าเราจำได้ปีที่แล้ว
อืม
ค่ะ
เชื้อ NDM1
ครับ
ก็ที่เกิดที่ เขาเชื่อว่าเชื้อเกิดที่นิวเดลี
อืม
แล้วไปแพร่กับคนอังกฤษซึ่งมาทำการผ่าตัดเพราะว่าที่นั่นก็จะถูกใช่ไหม Medical Hub เนี่ยมา
ครับครับ
อืม
ผ่าตัดก็รับเชื้อไปแพร่ที่อังกฤษ
อือฮึ
ก็เป็นเชื้ออีกตัวหนึ่งที่ ยังหายาปฏิชีวนะรักษาไม่ได้ เพราะ
อืม
อืม
ว่าเขาพอเขาดื้อยาปฏิชีวนะตัวที่1เราก็หันไปใช้ยาปฏิชีวนะตัวที่2 ที่แรงขึ้น
ครับ อือฮึ
เขาก็จะพัฒนาดื้อขึ้นไปอีกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้ NDM1 เนี่ยดื้อยากลุ่มเขาเรียกว่าคาร์บาพีแนมนะคะเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะที่เรียกว่าเกือบสุดยอดละ
อะฮะ
เพราะถ้าไอ้กลุ่มนี้ดื้อนะไอ้ข้างล่างไม่ต้องพูดถึง
อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เพราะอีโคไลตอนนี้ก็เหมือนกันเขาบอกดื้อไปแล้ว8กลุ่มไอ้ตัวใหม่เนี่ยค่ะ
อืมค่ะค่ะ
มีโอกาสที่ดื้อถึง8กลุ่มเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ไอ้การไปหายาปฏิชีวนะมารักษาสำหรับอีโคไลเนี่ยจริงๆตอนนี้
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลและเขาบอกว่ายิ่งเป็นห่วงกว่านี้อีก
อือฮึ
เพราะว่าอีโคไลไอ้สายพันธุ์เนี้ยไอ้ O104 เนี่ย
104 ครับ
ค่ะ
ถ้าเราให้ยาปฏิชีวนะเข้าไปเขายิ่งรุนแรงขึ้น
เท่ากับ
นะ
อืม
ไปเพิ่มพลังให้เขา
ไปเพิ่มพลังให้เขาเพราะฉะนั้น
อืม
สำคัญที่สุดคือไม่ต้องให้
หยุดการใช้ยา
รักษาตามอาการและสำคัญก็คือคนมักจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะฮะ
ดีไฮเดรตคือเสียน้ำเพราะ
ค่ะ
อะฮะ
การให้น้ำเกลือแร่นะแล้วดูอาการจะดีกว่าที่จะไปให้ยา
อืม
อืม
ปฏิชีวนะซ้ำนะนี่เขาบอกว่าระวังเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการท้องเสียและสำคัญก็อยากจะเน้นย้ำว่าโรค3โรคที่เราบอกว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากแบคทีเรียเกิดจากไวรัส
ครับ อือฮึ
ไม่ควรจะไปใช้ยาปฏิชีวนะเลยก็คือ1ท้องร่วงธรรมดา
อือฮึ
ถ่ายทิ้งไปดีกว่าท้องร่วงเป็นน้ำถ่ายอะไรที่ไม่ได้มีมูกเลือดหรือมีไข้เนี่ย
ครับ
ควรจะปล่อยให้ถ่ายทิ้งไป
ปล่อยให้เป็นกลไกของร่างกาย
บางคนไปทานยาหยุดถ่ายไม่ควร
ค่ะ
อืม
ยิ่งแย่ใหญ่เพราะว่าเหมือนอีโคไลเหมือนกันไอ้เชื้อเนี่ยถ้าเรากินยาให้มันหยุดถ่ายไปไงพิษที่มันเกิดจากเชื้อเนี่ยมันจะซึมเข้ากระแสโลหิต
ใช่ไหมคะอืม
ยังอยู่ในตัว
อยู่ในตัวยิ่งอันตรายใหญ่เพราะ
อืม
อ๋อ
หนึ่งอย่ากินยาหยุดถ่ายสองอย่ากินยาปฏิชีวนะ
ครับ อือฮึ
ดื่มน้ำเกลือแร่ปล่อยให้ถ่ายทิ้งไปออกไปดีกว่า
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาแนะนำว่าถ้าท้องร่วงท้องเสียเนี่ย กินของร้อน
อือฮึ
ใช่ไหมช้อนกลาง
ครับ
กลางล้างมือ
ล้างมือ
อือฮึ
ใช่ไหม
อืม
นี่ก็ยังเป็นคาถาที่ยังใช้ได้อยู่ มีอีก2โร
ค่ะ
<laughs> อาครับ
คซึ่งเราบอกว่าไม่ควรจะใช้ยาปฏิชีวนะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าใช้พร่ำเพรื่อใช้ไม่ครบขนาด
อือฮึ
โอกาสดื้อเยอะก็จะมีหวัดเนี่ยทุกคนก็มักจะรู้อยู่แล้วเป็นไวรัสใช่
อืม ครับ
อืมค่ะ
ไหมคะเป็นไวรัส 80% เพราะจะเป็นหวัดที่เขาจะไม่เรียกหวัดด้วยซ้ำก็คือมีอาการติดเชื้อในทางเดินหายใจตอนล่างหรืออะไรบางอย่างเนี่ย
อือฮึ
ถึงจะใช้ยาปฏิชีวนะนอกนั้นเป็นหวัดพักผ่อนร่างกายจะดูแลตัวเองดีที่สุดเป็น
ครับ อืม
อ
ไวรัสนะคะ
นะครับ
ืม
อะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ตอนเนี้ย เขาเรียกว่าตกใจ
ค่ะ
ตื่นกลัวก็หันมาซื้อยาปฏิชีวนะมาใช้กันเอง
ใช่ใช่
ค่ะ
อาจารย์มีคำแนะนำไหมครับ ว่าไม่ควรควรหรือไม่ควรยังไงครับ
คืออย่างที่เรียนแล้วว่า1 3โรคที่จริงมีแผลอีกนิดหน่อยนะแต่ว่าอันนั้นอาจจะดูยากหน่อยโรคง่ายๆเนี่ยเป็นหวัดหรือท้องเสียเนี่ยดูตามอาการแล้วก็ยาปฏิชีวนะไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเลือกมาใช้นะคะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
อืม
ที่จริงยาปฏิชีวนะเนี่ยใช้ได้ เมื่อเภสัชกรเนี่ยสามารถจ่ายได้ในระดับเบื้องต้น แต่เขาบอกวิธีที่ดีที่สุดเนี่ย ตอนนี้คนไทยใช้ยาปฏิชีวนะเกินจำเป็น เพราะฉะนั้นงดดีที่สุดใช้ให้น้อยที่สุดดีกว่า
อืม
เอะอะก็หยิบมากินกัน
ไม่ได้
เพราะว่า
ใช่
และเรา
สังเกตว่าเดี๋ยว
เออ
กินไม่ครบด้วยกินเม็ดสองเม็ดหายแล้วเลิกดีกว่า
หยุดแล้ว
ใช่เพราะว่าสังเกต
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ว่าเดี๋ยวนี้คนอย่างเช่นเป็นหวัดหายยากขึ้น
อืม
กลัวใช่
อืม
ใช่ไหมคะ
กลัวก็รีบไปใช้ ซึ่งอันนี้ถ้าเราไม่รีบปรับตัวเองเขาบอกว่ามีแพทย์ทางด้านผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคติดเชื้อบอกเลยว่า
ครับ
งดใช้ยาปฏิชีวนะเดี๋ยวนี้ เพราะต่อไปจะไม่มียาปฏิชีวนะให้ใช้
อื
เพราะว่าเชื้อโรค
ม
เพราะมันดื้อไป
มันจะดื้อขึ้น
ดื้อ
เรื่อยๆดื้อ
เรื่อย
ไปเรื่อยๆแล้ว
ไปเรื่อยๆและเดี๋ยวนี้มีโรคเยอะที่เชื้อดื้อขณะที่หายาไม่ได้ มีแล้วนะเมืองไทยก็มี
ๆอือฮึ อ้าวเหรอครับ
นะคะถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะห้อง
อืม
ICU ห้องอะไรพวกนี้ ไปถามแพทย์ได้เลยจะมี ผู้ป่วยบางคนซึ่งหนึ่ง เชื้อดื้อยาจนหาอะไรเกือบไม่ได้แล้วหรือแพ้ยาอีกแพ้
หายา หายารักษาไม่ได้แล้ว
อ๋
ยาอีกต่างหากเพราะยิ่ง
<chuckles> อืม
อ
ซับซ้อนเข้าไปใหญ่
อือฮึ
ครับ
นะคะนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งใช่ไหมยาปฏิชีวนะใช้พร่ำเพรื่อ
ค่ะ
อือฮึ
ใช้ไม่ดีใช้ไม่ครบขนาด
ครับ
ใช้โดยไม่จำเป็น
ค่ะ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งซึ่ง หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะ หลายคนบอกเอ๊ะฉันไม่เคยกินยาปฏิชีวนะทำไมฉันแพ้
อืม
มันมาจากสิ่งแวดล้อมมาจากอาหารมาจากอะไรโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมมาจากอะไรทายเสียว่าคิดว่ามันจะอยู่กับอะไรบ้าง
อืม อยู่กับอะไรครับ <chuckles> นึกไม่ออก
<laughs> อาหารพวกไหนบ้างหรือฟาร์มอะไรที่คิดว่าจะมียาปฏิชีวนะใช้
ฟาร์มสัตว์ทั้งหลาย
อ๋อ
ทั้งหลายแหล่นะ
พวกผัก
ผักก็อาจจะมีแต่ผักอาจจะเป็นสารเคมี
อือฮึ
กำจัดแมลงมากกว่า
ค่ะ
ฟาร์มที่กุ้งปลา
ไก่
ไก่ใช่ไหมหรือปัจไปมือแม้แต่วัว
เป็ดไก่ทั้งหลาย
มันผสมอยู่ในไหนบ้างหนึ่งอาหารสัตว์
อาหารสัตว์ อือฮึ
นะคะสองเลี้ยงกุ้งอาจจะเอ๊ะกุ้งไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นให้ยาปฏิชีวนะลงไป
อืมอ๋ออย่าง
นะคะ
อ๋อ
นี้ใช่ไหมคะที่เขามีข่าวลือกันว่าเขาใช้ไอ้ตัวยาทั้งหลายเนี่ยในห่วงโซ่อาหารมันคือกรณีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ก็คือพอเข้าไปเสร็จมันไม่ได้จบแค่ในสัตว์อย่างเดียวกุ้งเสร็จแล้วทำไงไขน้ำออก
อืม
อื
ก็น้ำนั้นก็
ครับ
ม
เข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมอื่นๆ
ธรรมชาติกลับสู่ธรรมชาติแล้วก็
เข้าไปในดินอีกใช่ไหมคะ
อ๋
อ๋อ
เขาบอกว่านั่นน่ะคือมหันตภัยใหญ่
อ
อืม
ที่ต่อไปสิ่งแวดล้อมจะเสียมากมากขึ้นเรื่อย
เฮ้ยนี่ส่งผลหลายทางเลย
อืม
ๆใช่ใช่
นะ ครับ โอ้
คือปัจจุบันนี้เราต้องบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้ออีโคไลเราอย่าได้ไปใช้ยาอะไรที่มันพร่ำเพรื่อหรือว่าผิดวิธี
อืม ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วนะปัจจุบันในเมืองไทยมันยังไม่มีปัญหาเรื่องของอีโคไลเหมือนกับที่เยอรมันถูกปะคะ
อืม ใช่ ใช่
ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนตอนนี้ตื่นตระหนก
อะฮะ
ตื่นตระหนกเราคิดว่าใช่ปุ๊บแล้วไปกินยาถ้าเกิดเป็นอีโคไลจริงยิ่งแย่ใหญ่
อือฮึ
นะยิ่งแย่ใหญ่ไม่ใช้แล้วให้ถ่ายทิ้งไปดีกว่า
อืม
ครับเพราะอย่างที่บอกในต่างประเทศเขามีกฎหมายห้ามใช้กันแล้วใช่ไหมครับ
ในต่างประเทศปกติเนี่ยใบ ยาปฏิชีวนะทุกตัวเนี่ยจะต้องสั่งโดยแพทย์ มีใบสั่งเท่านั้นนะคะเภสัชกรถึงจะจ่ายได้
ค่ะ
อือฮึ
และที่สำคัญปกติแล้วที่วิธีที่ดีที่สุดคือ ต้องตรวจวินิจฉัยแล้วเชื้อให้รู้ว่าเป็นเชื้อประเภทไหน
อือฮึ
ถึงจะจ่ายยาปฏิชีวนะได้ต
ให้ตรงอืม
รงเชื้อ
ก็ถือว่าดีนะครับ
อันนั้นจะดีที่สุด
แต่อย่างบ้านเราเนี่ยอย่างที่บอกอะ รวมไปถึงยาคุมกำเนิดด้วยซื้อกันง่ายมาก
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับโอ้
ใช่
แล้วทำไมเราไม่มีมาตรการมาควบคุมดูแลตรงนี้สักทีล่ะครับ
คืออันนี้ก็เป็นความฝันว่าเอ๊ะทำความฝัน
<chuckles> ความฝัน <laughs>
<laughs> ว่าเราควรจะมีนโยบายนะคะนโยบาย
อะฮะ
ที่ดีในระดับชาติ
อือฮึ
ไม่ใช่แค่ว่าห้ามไปหมดห้ามตรงนี้จะไปปูดตรงนู้น
ครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นตลาดมืด
ค่ะ
ทำยังไงให้มีคนความเข้าใจแพทย์เข้าใจ
อืม
ค่ะ
คือแพทย์เองก็มีปัญหา
อือฮึ
บางกลุ่มใช้ไม่ถูกต้องใช้เกินใช้เวอร์
ครับ
เป็นหวัดนิดเดียวไปจ่ายยาแบบ high class ยาแรงๆเพราะว่า
อืม
โอ้
ผู้ป่วยอาจจะ โอ้ยเดี๋ยวผู้ป่วยมาว่าฉันรักษาไม่หาย
ต้องแบบทีเดียวหาย
ค่ะ
ทีเดียวหายไปแต่บางทีมากไปนะ
<chuckles> ครับ
อืมแล้วอย่างยาปฏิชีวนะเห็นเขาบอกในเมืองนอกเนี่ยเขาห้ามใช้ในห่วงโซ่อาหารถูกเปล่าคะ
เพราะ ตอนนี้ยุโรปนี่ห้ามใช้แล้วใน พวกอะไรนะอาหารสัตว์ทั้งหลายแหล่นี่ห้ามเลยปศุสัตว์
ปศุสัตว์ทั้งหลายแหละ
อืม
ทั้งหลายแหล่นี่ห้ามเลย
ห้ามอือฮึ
อืม
นะอันนี้ชัดเจนซึ่งตอนนี้อาหารไทย อุตสาหกรรมอาหารไทยที่ส่งไปยุโรปหลายตัวก็ถูกกระเด้งกลับมา
ตีกลับใช่ไหมครับ
มีถูกกระเด้งกลับมาด้วยหลายๆสาเหตุ
อ๋อเราไม่ใช่เจาะจงว่าเรื่องนี้เรื่องเดียวครับ
นะคะหลายๆสาเหตุไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ เดาว่าคงจะมีนะ
อืม
อื
อา
ม
มี
อ่ะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เรา
ครับ
คุยกันเรื่องราวของยาคุมด้วยนะคะเรื่องของอีโคไลด้วยหลายๆคนตอนนี้ถ้ารับชมรายการอยู่ก็คงจะทราบแล้วใครที่คิดว่าเดี๋ยวฉันจะไปซื้อยามากันอีโคไลหยุด
อือฮึ หยุดเดี๋ยวนี้ <chuckles> อา
อย่าได้ทำอย่างนั้นนะคะมันไม่ถูกต้องผิดวิธีแล้วมันจะยิ่งทำให้แย่เข้าไปอีกอย่าง
ค่ะ
ครับ
ที่อาจารย์บอกกินร้อนช้อนกลางล้างมือปลอดภัยที่สุดค่ะ
อือฮึถ้าร่างกายมีเชื้อโรคเดี๋ยวกลไกของร่างกายก็จะขับเชื้อโรคนั้นออกไปเองนะครับไม่ต้องเป็นห่วงถ้าไม่หนักหนาจน
นะคะ
ป้องกัน
เกินไปใช่ไหมครับ
ป้องกันดีกว่านะ
อะฮะ
ป้องกันและสร้างเสริมดีกว่า
ครับ
ค่ะ
อา
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลย
อา อุตส่าห์รีบมา
<laughs> อุตส่าห์ดั้นด้นมาจนถึงรายการเราจนได้
ยังอุตส่าห์ทันจนได้
ค่ะ
ได้ครึ่งหลังครับอาจารย์
ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
<laughs> ยังดีครับ
ค่
ขอบคุณ
เดี๋ยวโอกาสห
ะค่ะ
ค่ะ
น้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญใหม่ครับขอบคุณมากครับ
โอกาสหน้า ด้วยความยินดีเลยค่ะนี่อุตส่าห์เตรียมข้อมูลมาเพียบเลย
<laughs>
อ๋
อ๋อ
รายงานสถานการณ์ประจำปีเราปีที่แล้วนี่เรา
อ
เอาเอา
ทำเรื่องเชื้อดื้อยาเลย
เอาต้องมีภาคสองครับ
นะต้องมีภาค 2
เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมีนะคะ
ได้เลยด้วยความยินดีเที่ยวนี้จะมาล่วงหน้า2
<laughs> ครับ
ชั่วโมง <laughs> ใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันก่อนจะได้คุยกันสนุกเอาละ